เป็นกระแสที่ถูกพูดถึงไม่น้อย Coldplay Music for the Sphere World Tour Bangkok ของวงดนตรีระดับโลกอย่าง Coldplay ที่จัดขึ้นในประเทศไทยเมื่อวันที่ 3 และก็ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ โดยครั้งนี้เป็น World Tour ครั้งที่ 3 ในรอบเกือบ 7 ปีของพวกเขาในประเทศไทยครับที่ยังเน้นความเรียบง่ายตามสไตล์ของวงแต่ก็ยังมีลูกเล่นในการชมคอนเสิร์ตที่น่าสนใจครับกับภาพ visual สวยๆบนเวทีแสงไฟหลากสีจาก wristband หรือว่ากำไลข้อมือที่ผู้ชมสวมขณะเข้าชมคอนเสิร์ตรวมไปถึงนโยบายรักโลกปกป้องสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนที่นำเสนอต่อแฟนเพลงครับและนั่นกลายเป็นที่มาของนโยบายการขอเก็บสายรัดข้อมือหรือว่ากำไลข้อมือ LED เพื่อนำกลับไปรีไซเคิลในคอนเสิร์ตครั้งถัดไปครับซึ่งได้รับความร่วมมือจากแฟนเพลง Coldplay ทั่วโลกครับ ด้วยความที่กระแส ESG หรือ Environment Social และ Governance ที่จะมีการพิจารณาการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดได้แพร่กระจายสู่อุตสาหกรรมวัฒนธรรมและดนตรีครับ Coldplay เองก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มุ่งมั่นจะรักโลกปกป้องสิ่งแวดล้อมมาอย่างยาวนานครับพวกเขาก็เลยไม่พลาดที่จะร่วมเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกของวงการดนตรีตั้งมั่นในการสร้างความบันเทิงโดยยึดหลักการลดปรับเปลี่ยนและฟื้นฟูครับ ย้อนกลับไปในปี 2019 นะครับ Coldplay ได้ประกาศยกเลิกเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตโปรโมทอัลบั้ม Everyday Life เนื่องจากความกังวลต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมและภาวะโลกร้อนที่โลกของเรากำลังเผชิญอยู่ครับเพื่อหยุดพักหาแนวทางการทัวร์คอนเสิร์ตอย่างยั่งยืนที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมและส่งผลกระทบในมุมบวกให้กับสังคมครับก่อนที่พวกเขาจะกลับขึ้นเวทีอีกครั้งนะครับหลังจากห่างหายไปถึง 6 ปีกับทัวร์คอนเสิร์ตใหม่ที่มีชื่อว่า Music for the Sphere World Tour ครับที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยมีเป้าหมายในการปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ครับรวมถึงแนวทางในการส่งเสริมเรื่องความยั่งยืนอีกมากมายครอบคลุมเกือบจะทุกด้านในการจัดคอนเสิร์ตครับตั้งแต่การขนส่งเคลื่อนย้ายอุปกรณ์สำหรับติดตั้งบนเวทีนะครับด้วยเครื่องบินที่ใช้เชื้อเพลิงชีวภาพยานพาหนะพลังไฟฟ้าและขยะอินทรีย์การเดินทางของสมาชิกในวงและทีมงานก็พยายามจะลดการเดินทางด้วยเครื่องบินให้มากที่สุดครับไปจนถึงการลงทุนจัดหาเชื้อเพลิงการบินแบบยั่งยืนที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการบินได้มากถึง 80% ครับมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์บริเวณพื้นที่จัดงานแสดงให้ได้มากที่สุดเพื่อใช้พลังงานธรรมชาติพลังงานหมุนเวียนไปจนถึงเมนูมังสวิรัติและลดการสร้างขยะจากการเสิร์ฟอาหารให้กับทั้งตัวศิลปินแล้วก็ทีมงานตลอดการเดินสายทำการแสดงที่ยาวนานชนิดข้ามปีครับพวกเขาดูแลเรื่องราวเหล่านี้ละเอียดลงไปจนถึงเมนูอาหารครับที่ใช้วัตถุดิบออร์แกนิกจากผู้ผลิตยึดแนวทางเกษตรกรรมที่ช่วยฟื้นฟูดูแลความอุดมสมบูรณ์ของผืนดินลงไปกันถึงขนาดนั้นเลยครับรวมไปถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอีกหลายๆอย่างครับที่ทั้งหมดทำภายใต้คอนเซ็ปต์ภาพรวมเดียวกันครับ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าหนึ่งในตัวอย่างของคอนเซปต์ดังกล่าวที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องของการจัดคอนเสิร์ต Coldplay ก็คือเรื่องราวของ LED wristband ที่มีการแจกให้กับผู้ชมครับ โดยคอนเสิร์ต Coldplay Music for the Sphere World Tour มีการแจกกำไลข้อมือ LED ครับที่ทำจากพืชสามารถย่อยสลายได้แบบ 100% ครับซึ่งแตกต่างจากคอนเสิร์ตหรือว่าอีเวนท์ทั่วไปที่มักจะแจกสายรัดข้อมือที่เป็นพลาสติกหรือว่ากระดาษที่ใช้แล้วทิ้งครับนับว่าเป็นการช่วยลดการผลิตสายรัดข้อมือที่อาจจะเป็นการสร้างขยะได้มากถึง 80% ครับโดยทางผู้จัดคอนเสิร์ตนะครับจะมีการเก็บ LED wristband คืนหลังจากการแสดงจบครับก่อนจะนำมาทำความสะอาดฆ่าเชื้อและชาร์จแบตเตอรี่เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ในคอนเสิร์ตครั้งต่อๆไปครับซึ่งก็ได้มีการบันทึกและเผยแพร่อัตราการรีไซเคิลของแต่ละประเทศที่ทางวงเดินทางไปเปิดการแสดงด้วยครับโดยเบื้องต้นการแสดงที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นมีอัตราการคืนกำไลข้อมือ LED ที่ว่านี้สูงถึง 97% ครับตามมาด้วยโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก 96% และอันดับ 3 เป็นบัวโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินาที่อยู่ที่ 94% ครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ยกมาพูดก็คงจะไม่ได้นะครับก็คือส่วนของจอ LED และระบบแสงสีเสียงในคอนเสิร์ต Music for the Sphere World Tour ครับที่พวกเขาใช้อุปกรณ์ซึ่งใช้พลังงานต่ำกว่า 50% เมื่อเทียบเท่ากับการเดินสายทำการแสดงรอบโลกครั้งก่อนๆของวงครับส่วนเทคนิคพิเศษต่างๆนะครับเช่น confetti ที่ใช้โปรยในการสร้างบรรยากาศระหว่างการแสดงก็ทำมาจากวัสดุที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ 100% ครับและมีการลดปริมาณการใช้แก๊สยิงกระดาษน้อยกว่าทัวร์เมื่อปี 2016 จนถึงปี 2017 ด้วยครับแล้วคอนเสิร์ตที่ว่านี้ก็ไม่ได้อยู่แค่ระหว่างการทัวร์คอนเสิร์ตเท่านั้นนะครับแต่ Coldplay ยังวางแผนฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมระยะยาวไว้ด้วยครับด้วยการปลูกต้นไม้ 1 ต้นต่อตั๋วเข้าชมคอนเสิร์ต 1 ใบที่ขายได้ครับด้วยความร่วมมือกับองค์กรฟื้นฟูป่า One Tree Planet รวมไปถึงบริจาครายได้ 10% จากการทัวร์คอนเสิร์ตยอดขายอัลบั้มและสินค้าลิขสิทธิ์ครับให้กับโครงการและองค์กรที่ขับเคลื่อนเรื่องสิ่งแวดล้อมตั้งแต่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมฟื้นฟูป่าทำความสะอาดมหาสมุทรและเทคโนโลยีการดักจับคาร์บอนของ Climate Works และอีกหลายๆองค์กรครับ และนี่แหละครับเรื่องราวของ Coldplay กับความพยายามในการมีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อมของโลกอย่างยั่งยืนครับ